บุญแท้ไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่ใจ หลายคนเข้าใจว่า การทำบุญต้องมีเงิน ต้องถวายมาก ต้องให้เยอะ ถึงจะได้บุญมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า บุญไม่ได้วัดที่จำนวนเงิน แต่วัดที่เจตนาของใจ คนหนึ่งอาจถวายเงินเพียงเล็กน้อย แต่ถวายด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังชื่อเสียง ไม่หวังคำชม ไม่หวังสิ่งตอบแทน บุญนั้นยิ่งใหญ่กว่าการให้มาก แต่ให้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความอยาก เงินเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ใจคือต้นกำเนิดของบุญ หากใจให้ด้วยความเมตตา แม้เพียงรอยยิ้ม คำพูดดีๆ การให้อภัย การช่วยเหลือเล็กน้อย ก็เป็นบุญแท้ทั้งสิ้น ในทางกลับกัน หากให้เงินมาก แต่ใจเต็มไปด้วยความอวดดี อยากให้คนเห็น อยากได้หน้า อยากได้ผลตอบแทน บุญนั้นก็เบาบาง เพราะใจไม่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรม การทำบุญที่แท้จึงไม่ใช่แค่หยิบเงินใส่ซอง แต่คือการฝึกใจให้ละ ฝึกใจให้ให้ ฝึกใจให้เมตตา คนจนก็ทำบุญได้ คนไม่มีเงินก็มีบุญได้ เพียงมีใจที่พร้อมแบ่งปัน พร้อมเสียสละ พร้อมเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ บางครั้งการนั่งฟังคนทุกข์โดยไม่ตัดสิน มีค่ากว่าการให้เงินพันหนึ่ง การให้อภัยมีค่ากว่าการถวายของแพงๆ เพราะเป็นการปล่อยวางจากใจ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่บุญที่โชว์ได้ แต่คือบุญที่เปลี่ยนใจเราให้เบาลง ให้เมตตามากขึ้น ให้ยึดน้อยลง เมื่อใจสะอาด เงินจะมากหรือน้อยก็ไม่สำคัญ เพราะบุญแท้เกิดขึ้นแล้วที่ใจ ในสังคมปัจจุบัน ผู้คนมักผูกคำว่าบุญเข้ากับเงิน ใครถวายมากก็มักถูกมองว่าได้บุญมาก ใครให้เยอะก็มักถูกยกย่องว่าเป็นคนมีศรัทธาสูง จนหลายคนที่มีน้อย เริ่มรู้สึกว่าตนเองทำบุญไม่ได้ หรือทำบุญได้น้อยกว่าคนอื่น แต่หากย้อนกลับไปดูคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ลึก จะพบว่า พระองค์ไม่เคยตัดสินบุญจากจำนวน แต่ทรงพิจารณาจากเจตนา เพราะเงินเป็นเพียงวัตถุ เป็นของนอกกาย แต่ใจเป็นต้นเหตุของการกระทำทั้งหมด คนหนึ่งอาจมีเงินมาก แต่ให้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความอยาก อยากได้บุญ อยากได้ผล อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย อยากให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น ขณะที่อีกคนหนึ่งอาจมีเพียงเล็กน้อย แต่ให้ด้วยใจที่อ่อนโยน ให้เพราะเห็นผู้อื่นลำบาก ให้เพราะไม่อยากเห็นใครเดือดร้อน ให้โดยไม่หวังว่าอะไรจะต้องกลับคืนมา สองการให้ที่ดูเหมือนคล้ายกัน แต่ในทางธรรมผลต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะบุญไม่ใช่การซื้อ และไม่ใช่การแลกเปลี่ยน แต่คือการฝึกใจให้หลุดพ้นจากความตระหนี่ ความยึดติด และความเห็นแก่ตัว หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ามีเงินแล้วค่อยทำบุญ ถ้ารวยแล้วจะให้มาก ถ้าสบายแล้วค่อยแบ่งปัน แต่ความจริงคือ ถ้าใจยังไม่รู้จักให้ แม้มีมากก็ยังให้อย่างทุกข์ ให้อย่างเสียดาย ให้อย่างคำนวณ การทำบุญที่แท้จึงไม่ใช่แค่ยื่นออกไป แต่คือการปล่อยจากข้างใน ปล่อยความหวง ปล่อยความกลัวว่าจะไม่พอ ปล่อยความคิดว่าของฉัน ในพระไตรปิฎกมีเรื่องของหญิงยากจนคนหนึ่งที่มีเพียงผ้าผืนเดียว แต่ยังแบ่งให้ผู้อื่นด้วยใจที่เปี่ยมเมตตา บุญของนางกลับยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการให้ทั้งที่ตนเองก็ขาด ไม่ใช่เพราะผ้านั้นมีค่า แต่เพราะใจนั้นกล้าละ นี่จึงเป็นเหตุผลว่า คนจนสามารถมีบุญได้มาก และคนรวยก็อาจมีบุญได้น้อย หากใจยังเต็มไปด้วยความยึดถือ แท้จริงแล้ว การทำบุญไม่จำกัดอยู่ที่วัด ไม่จำกัดอยู่ที่ซองปัจจัย ไม่จำกัดอยู่ที่พิธีกรรม การพูดคำดีๆกับคนที่กำลังท้อ เป็นบุญ การไม่ซ้ำเติมคนที่พลาด เป็นบุญ การยอมเสียเวลาเพื่อรับฟังใครสักคนด้วยใจสงบ ก็เป็นบุญ เพราะทั้งหมดนั้นเกิดจากใจที่มีเมตตา ไม่ใช่จากกระเป๋าเงิน บางครั้งบุญที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว แต่ต้องใช้ใจที่รู้จักลดตัวเอง การให้อภัยเป็นทานชนิดหนึ่งที่ยากกว่าเงิน เพราะต้องสละอัตตา การไม่โกรธตอบเป็นบุญที่ลึก เพราะต้องชนะใจตนเอง การไม่เอาเปรียบทั้งที่มีโอกาส เป็นบุญที่เงียบแต่หนักแน่น บุญแบบนี้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม แต่ใจผู้ทำจะรู้เองว่ามันเบา มันโล่ง มันสบาย และนี่แหละคือรสของบุญที่แท้จริง ยิ่งเราเข้าใจเรื่องบุญมากขึ้น เราจะยิ่งเห็นว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบสะสม และไม่ใช่แต้มคะแนนที่เอาไว้เปรียบเทียบกับใคร เพราะทันทีที่ใจเริ่มเปรียบ บุญก็เริ่มเจือปนด้วยอัตตา บางคนทำบุญแล้วทุกข์ เพราะคอยมองว่าใครให้มากกว่า ใครได้หน้า ใครถูกยกย่อง ทั้งที่การทำบุญควรเป็นเหตุแห่งความเบาใจ ไม่ใช่เหตุแห่งความหนักใจ เมื่อใดก็ตามที่การให้ทำให้ใจเราอึดอัด แสดงว่าใจยังยึด ยังไม่ปล่อย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกดูใจตนเอง ไม่ใช่ดูถุงเงินของผู้อื่น บุญที่แท้ไม่ทำให้ใจผ่อง แต่ทำให้ใจอ่อน ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันดีกว่า แต่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ คนที่เข้าใจบุญจะไม่โอ้อวดว่าตนเองทำอะไรมา เพราะรู้ว่าทันทีที่โอ้อวด ใจก็เริ่มรับผลของความยึดแล้ว ในทางธรรม การให้ที่ยังต้องบอกใคร ยังต้องประกาศ ยังต้องให้คนเห็น ยังไม่ใช่การให้ที่หมดจด ไม่ใช่ผิด แต่ยังไม่ลึก เหมือนน้ำที่ยังมีตะกอน ดื่มได้แต่ยังไม่ใส เมื่อใจฝึกการให้ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง เราจะให้โดยไม่คิดมาก ไม่เสียดาย ไม่คำนวณ และที่สำคัญเราจะไม่เอาบุญไปกดใคร เพราะบางคนเอาบุญของตัวเองเป็นเครื่องตัดสินผู้อื่น ว่าคนนั้นดีไม่เท่าเรา คนนี้ทำบุญน้อยกว่าเรา ทั้งที่ในความจริง เราไม่เคยรู้เลยว่า ใครให้ด้วยใจแบบไหน เงินจำนวนเดียวกันอาจเป็นบุญใหญ่ของคนหนึ่ง แต่เป็นเพียงเศษเล็กๆของอีกคนหนึ่ง บุญจึงอาจวัดด้วยสายตา และไม่อาจตัดสินจากภายนอก พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราดูเจตนา ไม่ใช่มูลค่า เพราะเจตนาคือรากของกรรมทั้งหมด เมื่อใจให้ด้วยความเมตตา แม้เพียงเล็กน้อย ผลย่อมละเอียด ลึก และยั่งยืน ในขณะที่การให้ด้วยความอยาก แม้จะมาก ผลก็หยาบและสั้น หลายคนทำบุญเพราะกลัว กลัวบาป กลัวกรรม กลัวชีวิตลำบาก การให้จากความกลัวไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่ยังไม่ใช่ความสงบ เพราะใจยังถูกขับเคลื่อนด้วยแรงบีบ ไม่ใช่ด้วยความเข้าใจ เมื่อใดที่เราเริ่มให้เพราะเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น ไม่ใช่เพราะกลัวผลร้ายของตนเอง เมื่อนั้นบุญจะเริ่มบริสุทธิ์ขึ้น และเมื่อบุญบริสุทธิ์ ใจจะค่อยๆคคลายจากความคับแคบ ค่อยๆเปิดกว้าง ค่อยๆเบา ความสุขแบบนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่สัมผัสได้ทันทีในปัจจุบัน เมื่อใจเริ่มเข้าใจว่า บุญไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่เกิดจากเจตนา มุมมองต่อชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไป เราจะเริ่มเห็นว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตคือโอกาสของการทำบุญ ไม่ใช่เฉพาะตอนเข้าวัด ไม่ใช่เฉพาะตอนมีเงินเหลือ แต่แม้ในวันที่เราลำบาก วันที่เราเหนื่อย วันที่เราเองก็อยากได้ความช่วยเหลือ ถ้าในวันนั้นเรายังเลือกไม่ทำร้ายใคร ยังเลือกไม่พูดคำหยาบ ยังเลือกไม่ซ้ำเติม นั่นก็เป็นบุญแล้ว เพราะการไม่สร้างบาปก็เป็นฐานของบุญ หลายคนคิดว่า บุญคือสิ่งที่ต้องเพิ่ม แต่พระพุทธเจ้ากลับสอนว่า การลดก็เป็นบุญเช่นกัน ลดความโกรธ ลดความอยากเอาชนะ ลดความเห็นแก่ตัว ลดความยึดมั่นในความถูกของตนเอง ทุกครั้งที่เราลดได้ ใจจะโล่งขึ้นทันที และความโล่งนั้นเองคือผลของบุญที่เกิดในปัจจุบัน ในชีวิตจริง บางครั้งเราไม่มีอะไรจะให้ใคร นอกจากความอดทน อดทนต่อคำพูดที่ไม่น่าฟัง อดทนต่อสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรม อดทนต่อความไม่สมหวัง ถ้าอดทนโดยไม่กดข่ม แต่ด้วยความเข้าใจว่าทุกคนล้วนอยู่ภายใต้กฎของเหตุและผล ความอดทนนั้นก็เป็นบุญที่ลึกมาก เพราะเป็นการฝึกใจไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ บุญในลักษณะนี้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ แต่ใจเราจะรู้เองว่าเราไม่ได้แพ้ให้กับกิเลส และทุกครั้งที่ชนะใจตนเองได้แม้เพียงเล็กน้อย บุญก็เกิดขึ้นแล้ว บางคนเข้าใจว่าการทำบุญต้องมีความสุข ต้องยิ้ม ต้องเบิกบาน แต่ในความจริง บุญหลายครั้งเกิดขึ้นในน้ำตา เกิดขึ้นในความเหนื่อย เกิดขึ้นในความฝืนใจ เช่น การดูแลพ่อแม่ยามเจ็บป่วย การให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา การรักษาศีลในวันที่ใจว้าวุ่น สิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายและไม่สวยงามในสายตาคนอื่น แต่กลับงดงามมากในทางธรรม เพราะเป็นบุญที่เกิดจากการขัดเกลากิเลส ไม่ใช่จากการตามใจกิเลส เมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าของบุญแบบนี้ เราจะเลิกดูถูกตัวเองว่าเป็นคนไม่มีบุญ เพียงเพราะไม่มีเงิน เราจะเลิกเปรียบเทียบและเลิกแข่งขันในเรื่องความดี ใจจะค่อยๆหันกลับมาอยู่กับตัวเอง ดูแลใจตัวเอง ฝึกใจตัวเอง มากกว่ามองออกไปข้างนอก และเมื่อใจเริ่มตั้งมั่น การให้ใดๆที่เกิดขึ้นภายหลังจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับการทำบุญแบบไม่อิงเงิน ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนจังหวะของมันเอง จากชีวิตที่เร่งรีบ เป็นชีวิตที่รู้จักหยุด รู้จักฟัง และรู้จักเห็นค่าของสิ่งเล็กน้อย เราจะเริ่มเห็นว่า บุญไม่ได้รออยู่ข้างหน้า แต่ซ่อนอยู่ในทุกย่างก้าวที่เราดำเนิน ยามเช้า การตื่นขึ้นมาโดยไม่บ่นชีวิต เป็นบุญอย่างหนึ่ง การยอมรับว่าวันนี้อาจไม่ง่าย แต่ก็ไม่โกรธโลก ไม่โทษใคร เป็นบุญที่เงียบแต่ประณีต บางวันเราไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ได้ช่วยใครให้พ้นทุกข์ แต่เราก็ไม่เพิ่มทุกข์ให้ใคร เพียงเท่านี้ใจก็ได้พัก และการให้ใจได้พักก็เป็นบุญเช่นกัน คนจำนวนมากเหนื่อยเพราะแบก แบกความคาดหวัง แบกภาพลักษณ์ แบกคำว่าควรจะเป็น แต่ในทางธรรม บุญไม่ต้องแบก บุญคือการวาง วางความอยากเป็นคนดีในสายตาคนอื่น วางความอยากได้การยอมรับ วางความกลัวว่าจะไม่ดีพอ เมื่อใจวางได้แม้เพียงเล็กน้อย ความสงบก็เกิดขึ้น โดยไม่ต้องซื้อ โดยไม่ต้องแลก บางครั้งการทำบุญที่แท้ คือการยอมให้ตัวเองเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ แต่ไม่ทอดทิ้งความเมตตา เราอาจยังโกรธ แต่ไม่ทำร้าย เราอาจยังเสียใจ แต่ไม่ซ้ำเติมใคร เราอาจยังทุกข์ แต่ไม่แพร่ทุกข์ออกไป นี่คือบุญที่ละเอียด และต้องใช้ใจที่อ่อนโยนต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ในความสัมพันธ์ บุญไม่ได้เกิดจากการให้ของแพง แต่เกิดจากการให้เวลา ให้ความใส่ใจ ให้การฟังอย่างแท้จริง การฟังโดยไม่ขัด ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบสรุป เป็นทานที่ลึกมาก เพราะในโลกที่ทุกคนอยากพูด การมีคนฟังคือของขวัญที่หาได้ยาก หลายครั้งการอยู่เงียบๆข้างใครสักคน โดยไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องสอน ไม่ต้องชี้นำ กลับช่วยเยียวยาได้มากกว่าเงิน และการอยู่ตรงนั้นด้วยใจที่ไม่หนี ไม่เบื่อ ไม่รำคาญ คือบุญที่งดงาม บุญแบบนี้ไม่ปรากฏในบัญชี ไม่ถูกบันทึกในกระดาษ แต่ถูกจารึกไว้ในใจ ยิ่งให้มาก ใจยิ่งกว้าง ยิ่งกว้าง ความกลัวก็ยิ่งน้อย เมื่อความกลัวน้อย ความอยากครอบครองก็น้อย และเมื่ออยากน้อย ชีวิตก็เบาลง นี่คือเส้นทางของบุญที่ค่อยๆ พาใจออกจากความคับแคบ ไปสู่ความสงบอย่างไม่เร่ง อย่างไม่ฝืน เมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับการทำบุญแบบไม่อิงเงิน เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างชัดขึ้น คือความจริงที่ว่า ความสุขและความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่สิ่งที่ใจเรายอมปล่อย ชีวิตคนเรามักทุกข์ไม่ใช่เพราะมีน้อย แต่เพราะอยากมาก และกลัวเสีย กลัวเสียหน้า กลัวเสียโอกาส กลัวเสียเปรียบ กลัวเสียของรักของหวง แต่ทุกครั้งที่ใจเรายอมปล่อย แม้เพียงเล็กน้อย ใจจะโล่งขึ้นอย่างประหลาด เหมือนวางของหนักลง ทั้งที่ไม่ได้เดินไปไหนไกล การปล่อยนี่เองคือการทำบุญกับใจตนเอง หลายคนมองบุญเป็นเรื่องอนาคต เป็นเรื่องชาติหน้า เป็นเรื่องผลตอบแทน แต่ในทางธรรม บุญที่แท้ให้ผลทันทีในปัจจุบัน ผลคือใจที่เบา ใจที่ไม่ดิ้น ใจที่ไม่คับแคบ เมื่อใจเบา เราจะไม่รีบโกรธ ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบเอาชนะ เราจะเริ่มเห็นผู้อื่น ไม่ใช่เป็นคู่แข่ง แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ต่างก็แบกภาระชีวิตของตนเอง ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ความเมตตาเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืน และเมื่อเมตตาเกิด การให้ก็เกิดโดยไม่ต้องคำนวณ ให้คำพูดดีๆ ให้โอกาส ให้ความเข้าใจ ให้ความเงียบ ให้พื้นที่ใจ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้เงิน แต่ต้องใช้สติ ต้องใช้ความอ่อนโยน ต้องใช้การฝึกใจ ในโลกที่เร่ง การไม่เร่งเป็นบุญ ในโลกที่เสียงดัง การเงียบอย่างมีสติเป็นบุญ ในโลกที่ต่างคนต่างเอา การยอมเสียเปรียบโดยไม่โกรธ เป็นบุญที่ลึกมาก และบุญเช่นนี้จะค่อยๆหล่อเลี้ยงใจให้มั่นคง ให้สงบ ให้ไม่หวั่นไหวง่าย แม้ชีวิตจะยังมีปัญหา ยังมีความไม่แน่นอน ยังมีความพลัดพราก แต่ใจจะไม่แตกสลายเหมือนเดิม เพราะใจมีที่พึ่ง คือความเข้าใจในเหตุและผล คือการไม่ยึดติดเกินไป คือการรู้จักพอในสิ่งที่เป็น เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเพิ่มตลอดเวลา แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อใจเราหยุดทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่น บุญแท้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน ไม่ได้อยู่ที่ของที่ให้ และไม่ได้อยู่ที่ใครเห็นหรือไม่เห็น แต่บุญแท้อยู่ที่ใจ ใจที่ให้ด้วยเมตตา ใจที่ปล่อยวางได้ ใจที่ไม่เบียดเบียน ใจที่อ่อนโยนต่อโลกและต่อชีวิต เงินเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ใจคือราก ถ้ารากสะอาด บุญย่อมงอกงามเอง ไม่ว่าเราจะมีมากหรือน้อย ถ้าใจรู้จักให้ รู้จักลด รู้จักพอ เราก็เป็นผู้มีบุญแล้ว ตั้งแต่ยังมีลมหายใจอยู่ในปัจจุบันนี้เอง